เจดีย์หลวงปู่หลวงมีอัฐิไหมคะ
มีอัฐิหลวงปู่
ค่ะ
ค่ะแล้วนั่นจะเป็น เจดีย์อายุยืน
อ๋อทำไมถึงเรียกอายุยืนนะ
เพราะว่าจะมีลูกศิษย์ของหลวงปู่มาอธิษฐานไว้ขอชีวิตแม่
ค่ะ
ถ้าแม่รอดขอชีวิตไว้ต่อไปก็จะมาสร้างเจดีย์อายุยืน
ค่ะที่เราจะเลี้ยวไป
คือถ้าที่เราเลี้ยวไปจะไปศาลาจุดชมวิวที่สูงสุด
ค่ะ
จะมีพระพุทธรูปปางเปิดโลก
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นจะเป็นเจดีย์พระพุทธเจ้า5พระองค์
วัดแห่งนี้แบ่งสัดส่วนเป็น3ชั้นค่ะชั้นแรกคือที่ตั้งของพระอุโบสถและเจดีย์ประดิษฐานพระนิรันตรายพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่4ชั้นที่2เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท และชั้นสุดท้ายเป็นส่วนบนสุดที่มีพระธาตุเจดีย์เรียกว่าดอยพระบาท และยังมีเจดีย์อีก5องค์ตั้งเรียงรายบนยอดผาสูงสร้างด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านค่ะจนกลายมาเป็นประติมากรรมเป็นธรรมะที่เหนือธรรมชาติเลยค่ะ